ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พอดีวันนี้เติมของอีกแล้วจ้า ดีว่าเมื่อปีที่แล้วป๊อกได้สังเกตว่ามันมีร้านต้นไม้อยู่ร้านหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่เคยเข้าไปกัน ก็เลยชวนกันกับสามีว่าอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จตอนเช้าเราพากันไปร้านดอกไม้ไหม ซึ่งฉันก็ไม่เคยถูกโดนปฏิเสธเลยจ้า ไปตลอด ช่วงนี้เป็นฤดูกาลปลูกต้นไม้ปลูกผักที่ประเทศเยอรมันนะทุกคน ช่วงนี้อะไรก็สวยไปหมด ปลูกอะไรก็ได้กิน ปลูกอะไรก็งาม และช่วงนี้นะคะที่บ้านนะคะ ไม่มีน้องทากเลยทุกคน ปีนี้เป็นปีอะไรเนี่ย จะบอกว่าเมื่อปีที่แล้วป๊อกปลูกผักแทบไม่ได้กินเลยทุกคน ทากเยอะมาก แต่ปีนี้ยังไม่เห็นสักตัว แต่ว่าอย่าพูดดังเดี๋ยวน้องได้ยิน ถ้าทุกคนสังเกตฟังนะคะ จะได้ยินเสียงพวกเสียงนกนะคะ เยอะมาก ตรงมุมที่ป๊อกทำสวนต้นไม้อยู่นี่ จะมีต้นไม้ของเพื่อนบ้านนะคะ น้องนกอยู่กันเยอะมากแล้วเสียงเพราะมาก ในช่วงที่เราปลูกต้นไม้ มันเป็นอะไรที่ใจเย็นร่มเย็น ได้ยินเสียงน้องนกก็คือมีความสุขที่สุดทุกคน อันนี้ก็คือมะเขือเทศที่เอาไว้ใส่ส้มตำค่ะ มะเขือเทศเล็กๆ และนี่ก็คือบ้านต้นไม้ของเราค่ะทุกคน ประกอบเสร็จแล้ว เราก็จะพาน้องๆที่เอามาใหม่นี่เข้าไปอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าข้างนอกของเราได้เต็มพื้นที่แล้ว ความสุขเล็กๆ อยู่แค่มุมน้อยๆ มุมนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ต้องไปถึงไหน แทบจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ทุกวันแล้วจริงๆ และใดๆก็คือป๊อกมีเวลาอีก 30 นาทีต้องออกไปโรงเรียนแล้วทุกคน ปลูกต้นไม้เสร็จก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าและก็เดินออกไปโรงเรียนค่ะ โชคดีตรงที่โรงเรียนอยู่ตรงข้ามบ้านเนี่ยทุกคน เดินไป 2 นาทีก็ถึง ช่วงนี้ใกล้ถึงเวลาสอบแล้วนะคะ อีกประมาณ 2 เดือนก็จะได้สอบแล้วก็โอ้โห ถามว่าเรียนยากไหมก็ยากอยู่ทุกคน แต่ก็ต้องเรียนอะเนาะ ปฏิเสธไม่ได้ ปฏิเสธไม่ได้ เลือกไม่ได้เลยแหละทุกคน มันเลือกไม่ได้ มันก็ต้องเรียนนะ เรียนไปค่ะ เดี๋ยวจบเอง หลังจากเอาน้องๆเข้าบ้านเสร็จ เอาลูกชายเลิกเรียนมาแล้วทุกคน เจ้าตัวแสบ วรกันหลังเลิกเรียนเขาจะมีไอติมกินทุกวัน สนับสนุนโดยโอมา คนดูดอกอันนี้ได้มาใหม่ก็คือน้องสวยมากเห็นไหม สีจะสวยสุดๆ แต่ปีนี้แทบจะไม่ได้ปลูกดอกไม้เลยทุกคน เพราะว่าปีนี้จะลงแต่ผัก สัญญากับตัวเองแล้วว่า ปีนี้ฉันจะลงแต่ผัก แต่ไปเมื่อไหร่ก็ได้ดอกไม้ติดไม้ติดมือกลับเข้าบ้านทุกครั้ง คนมันชอบ กวาของเราก็คือออกใบได้สามใบ ออกลูกแล้วจ้า มันเหลือปลูกเราก็เลยเอามาลงแปลงใหญ่แบบนี้ค่ะ เผื่อน้องจะได้ออกลูกให้เราได้กิน สวนหลังบ้านช่วงนี้เขียวชอุ่มดีมากค่ะทุกคน แล้วดอกไม้ก็เบ่งบานสวยงามสุดๆไปเลย มีวิดีโอให้ทุกคนได้ดูเพลินๆเลยค่ะช่วงนี้ หลายคนที่ชอบต้นไม้ชอบผักก็จะเพลิดเพลินกับวิดีโอพวกนี้มากเลยค่ะ อาทิเช่นตัวอีฉันเอง เราต้องรีบแล้วทุกคน เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีต้องไปโรงเรียนแล้ว เน้นบ้านอยู่ใกล้ไง ไปถึงสายทุกครั้ง เอาหยอกๆ ตรงเวลาอยู่ ต้นนี้ไม่รู้จะเอาไว้ไหน เราก็เอามาปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะเล่นฟุตบอล เพราะลูกชายสองคนอีฉันเป็นนักฟุตบอลค่ะทุกคน เตะแรงเหลือเกิน พวกกั้นที่ซื้อมากั้นก็พังแล้วจ้า ไม่รู้จะหาอะไรมากั้นดอกไม้กั้นต้นผักของแม่แล้ว แต่บอกลูกว่าเบาได้เบานะจ๊ะลูกจ๋า มันชื่อดอกอะไรไม่รู้ทุกคน แต่ก็คือดอกสวยมาก สะออนดอกมันเนี่ย โอมาบอกว่าถ้าปลูกไว้แบบนี้ปีหน้าน้องจะเกิดขึ้นมาเอง โอ้โห สวยงาม สงสัยต้องไปจัดมาอีกสักต้น พอเอาน้องๆลงดินแล้วก็บอกน้องๆว่าอย่าตุยนะลูก อยู่กับแม่ก่อน ชีวิตช่วงนี้ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ นอกจากไปทำงานไปเรียนแล้วก็ปลูกผักปลูกดอกไม้ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้อากาศคือดีมาก